สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคนลาวที่ออกมาโพสต์ว่าแผ่นดินอีสานเป็นของประเทศลาว ซึ่งคนลาวคนเดียวกันนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ว่า ไม่สนถ้าคนไทยไม่เที่ยวลาวเราก็ยังมีจีน มีเวียดนาม มีรัสเซีย กัมพูชา หรือแม้แต่ญี่ปุ่นที่ยังมาเที่ยวลาว และล่าสุดเมื่อประมาณ 7 ชั่วโมงที่แล้วก็ยังได้โพสต์ว่า 3 ชาติ ลาว เวียดนาม เขมร อินโดจีนต้องสามัคคีกัน ไม่แบนกุนขแมร์ เพราะเป็นมรดกโลกของเขมร ลาวฝั่งตะวันตก ซึ่งเขาเรียกว่าภาคอีสานในปัจจุบัน สามัคคีกันกับเผ่าลาว ซึ่งโพสต์นี้ก็ยังแสดงออกให้เห็นว่าผู้ที่โพสต์นั้นยังคิดว่าแผ่นดินอีสานของไทยยังเป็นของลาวอยู่ ซึ่งถ้าจะคิดแบบนั้นจริงๆ แผ่นดินลาวก็เป็นของไทยมาก่อนเช่นกัน ก่อนที่จะถูกฝรั่งเศสยึดไป จะเอากันแบบนั้นไหมล่ะ หรือไม่ ถ้าอยากจะงมโคงอยู่แต่กับเรื่องในอดีตอย่างกับเขมร ก็ขอให้จมอยู่แต่เรื่องแบบนั้นต่อไป ประเทศจะได้ไม่ต้องเจริญเหมือนกับประเทศอื่นๆเขา ถ้ายังมีความคิดความเห็นแบบนี้ ก็กอดคอกันไปกับเขมรกันแล้วกัน เอาจากประเด็นเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ว่าคนผู้นี้ได้โพสต์เอาไว้ว่าไม่สน ถ้าคนไทยไม่ไปเที่ยวลาว เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดความเห็นของคนไทยดูนะครับ ว่าจะมีความคิดความเห็นกันอย่างไรกับประเด็นนี้ ความคิดเห็นแรกบอกว่า ดีแล้วที่พูดแบบนี้ ต่างคนต่างอยู่ คนไทยจะได้ตาสว่างสักที ใจดีขี้สงสาร ช่วยเขาไปทั่ว เขาแค่ดีกับเรา เพราะเราให้ประโยชน์เขา แต่ใจลึกๆ เขาปลูกฝังกันมาให้เกียรติคนไทย มีแต่คนไทยนี่แหละ ไม่รู้จะคิดได้หรือยัง เลิกไปเที่ยวลาวเถอะ ที่ไทยมีเยอะแยะ ที่เที่ยวเราล่องใต้ทุกปี 6-7 ปีแล้ว ยังเที่ยวไม่ได้กี่จังหวัดในภาคใต้เลย เลิกยุ่งกับคนอื่นเขาสักที ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ตื่นตื่นกันได้แล้ว พี่น้องชาวไทย เราควรคบค้ากับคนที่ควรคบจำไว้ เวลาพวกมันประสบภัยพิบัติ จงอย่าไปช่วยพวกมันอีก ทำบุญกับพวกอกตัญญู มันเนรคุณใส่แล้วมันปวดใจ สู้เราเอาเงินทำบุญเลี้ยงข้าวหมาจรจัดซะดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดีมากๆที่เขาพูดออกมาแบบนี้ เพราะเวลาทำอะไรต่อไป เราจะมองเป็นเรื่องผลประโยชน์เป็นหลัก แรงงานที่เข้ามาทำงาน เราก็ต้องทำให้ถูกระเบียบ ส่วนนักธุรกิจ เราก็เข้าไปหาผลประโยชน์กันให้เต็มที่ไปเลย ต่อไปนี้คอนเทนต์ขอบริจาคจากคนไทยจะได้หมดสิ้นไปสักที ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เวียดนามเข้ามาเที่ยวไทยจำนวนมาก และยังบอกว่าจะกลับมาเที่ยวอีกแน่นอน ส่วนที่เข้าไปลาวน่าจะไปขนเอาไม้ไปขายแย่งอาชีพคนลาวมากกว่า ส่วนคนจีนก็เข้ามาเที่ยวไทย ใส่ชุดนักเรียนไทย โปรโมทประเทศไทย กันอย่างสนุกสนาน ที่เข้าไปเที่ยวลาวก็ไปเป็นรถนอนกินนอนอยู่บนรถ และอีกพวกก็คือเข้าไปดูแลกิจการ พวกรถไฟความเร็วปานกลาง เหมืองแร่ไร่กล้วย และผลประโยชน์ต่างๆ ของเขาที่ได้ไปลงทุนเอาไว้ ส่วนรัสเซียก็มาเที่ยวไทยเยอะมาก เขาบอกว่าเขาชอบไทย และอยากได้สัญชาติไทยมากๆ ส่วนที่ว่าไปลาวนั้น อันนี้ไม่รู้ว่าฝันตอนไหน กลางวันหรือว่ากลางคืน ไอ้คนที่พูดมันยังจำไม่ได้เลย ว่ามโนไปเอง สมองไปหมดแล้ว ไอ้นักวิชาเกิน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แสดงตัวตนออกมาให้ชัดเจน คนไทยจะได้รู้ทัศนคติของคนลาวต่อไทย เราจะได้เป็นแค่เพื่อนบ้าน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ตาสว่างได้แล้วคนไทย 1. สงคราม3 รุม 1 เขมรเวียดนามบุกไทย ลาวรีบเข้าไปช่วย รุมไทย 2. วิกฤตต้มยำกุ้ง ลาวเป็นประเทศแรกที่ประกาศไม่รับเงินบาทไทย 3. น้ำท่วมลาว คนไทยรีบไปช่วยเหลือ ทั้งสิ่งของเงินและกำลังคน แต่พอน้ำท่วมไทย คนลาวดีใจ ออกมาสมน้ำหน้าแช่งไทยซ้ำ 4. วิกฤตโควิด ประกาศตัดสัมพันธ์จะไม่มาเหยียบไทยอีก แถมด่าไทยเสียหายหาย 5. คนไทยสังเกตดูนะ ถ้ายังมีตามีสมองอยู่ ยูทูบเบอร์ลาวทำคลิปอวยไทย comment ลาวเงียบกริบ แต่พอมีข่าวเสียข่าวด้านลบ หรือเดือดร้อนของไทย คนลาวออกมาเห่าหอน เยาะเย้ยทับถมสมน้ำหน้า ปานว่ายกกันมาทั้งประเทศ ด่าไปยันโคตรเหง้าบรรพบุรุษไทย แต่พอประธานมวยลาวด่าไทย ลาวบอกว่าแค่คำพูดของคนคนเดียวอย่าเหมารวม เฮ้ย แบบนี้ก็ได้หรือวะ 6. โรงเรียนในลาวขาดแคลน ไทยไปช่วยสร้าง ช่วยบริจาค แล้วรู้ไหม ไอ้พวกชั้นต่ำนี่บรรจุอะไรในวิชาประวัติศาสตร์ของมัน มันว่าไทยคือโจรสยาม ไทยคือผู้ร้ายที่เป็นศัตรูของมัน ไม่เชื่อก็ถามนักเรียนลาวดู 8. คนไทยไปหาข้อมูลดูนะ โรงพยาบาลไทยในต่างจังหวัดที่อยู่ติดกับลาว ในแต่ละปีรักษาผู้ป่วยอนาถาจากลาวสิ้นเปลืองไปกี่ร้อยล้าน ภาษีคนไทยทั้งนั้น แต่ช่วงวิกฤตโควิดระบาดหนักๆในไทย comment ให้กำลังใจจากคนลาวแทบหาไม่เจอ มีแต่แสดงความสะใจ แช่งไทยให้เป็นโควิดตายทั้งประเทศ 9. ในช่องทางยูทูบเบอร์ของลาว ชื่อว่าบังออนชาแนลยังมีลาวปากดีบอกว่าไทยก็เหมือนหมาที่ดีแต่เห่าไม่กล้ากัด ไม่กล้าแบนแรงงานลาว เพราะกลัวไม่มีใครทำงานให้ ใครอยากเป็นหมาก็จ้างมันต่อไปนะ แล้วก็เป็นหมาไทยให้มันดูถูก 10. กระแสดราม่ากุนขแม ใช้สติย้อนดูไทม์ไลน์กันสักนิด ก่อนหน้านี้ลาวมันยังด่าไทยว่าจะยึดเอามวยไว้คนเดียวอยู่เลย บางคนดีใจที่ไทยจะไม่ส่งนักมวยไปแข่งด้วยซ้ำ เพิ่งมากลับลำโยนให้สายสมรรับคนเดียวตอนที่คนไทยเริ่มเอาจริง แบนแรงงาน แบนท่องเที่ยวนี่เอง เขมรยังเปิดหน้าชกแบบซึ่งๆหน้า แต่ลาวต่อหน้ามันอวย มันพูดดี ลับหลังมันจ้องจะแทงข้างหลังอยู่ตลอด ความคิดเห็นนี้อาจจะยาวสักหน่อย แต่น่าสนใจ ไปที่ความคิดเห็นต่อไปเลยครับ ดีแล้วที่เขาออกมาแสดงตัวตน คนไทยรู้ตัวกันด้วยนะ ช่วยกันเร่งพัฒนาที่ท่องเที่ยว ดูแลต่างชาติให้มาบ้านเรา อย่างมีความสุข ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เราไม่ต้องการให้ใครมารักเรา แต่เราไม่ยอมให้หมาต่างด้าวมาเห่าหอนใส่เรา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อย่าไปเลย ไม่มีอะไรที่น่าดูหรอก ก็แค่ซากปรักหักพังเก่าๆ ที่ตะไคร่น้ำจับเขียวๆดำๆ ค่าเข้าชมคนไทยก็200 ซึ่งเข้าไปก็ไม่มีอะไรน่าดู อย่าไปหวังว่าจะเหมือนประเทศไทยของเรานะ ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย ที่ไปก็เพราะว่าคนไม่เคยไป อยากจะไป ดูความทุกข์ความยากลำบากของคนลาวก็เท่านั้น ไปดูตลาดที่สกปรก ถ้าหน้าฝนก็จะมีน้ำคลำเหม็น ให้เราได้หลบเดิน จะซื้ออะไรกินก็แพงกว่าบ้านเรา คนเอาเปรียบเห็นแก่ตัวยังเยอะอยู่ เพราะว่าพวกเขายังดิ้นรนไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่เคยไป อยากไปเพื่อดูความเป็นอยู่ อยากไปสักครั้ง อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ต้องรับได้ ไม่มีความสะดวกสบายเหมือนบ้านเราแน่ๆ อาหารที่สวยงามน่ากิน ก็อย่าไปหวังว่ามันจะอร่อย เหมือนกับบ้านเรา กินสัก5อย่างก็อาจจะถูกปากแค่อย่างเดียว ที่โน่นเขาเน้นผัก เพราะว่ามันประหยัดต้นทุน ห้ามคาดหวังอะไรมากมาย นอกจากว่าแค่จะตั้งใจไปดูบ้านเมืองของเขาเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เลิกเรียกประเทศเพื่อนบ้านได้แล้ว เรียกประเทศข้างเคียงแทนครับ ส่วนเพื่อนบ้านคือพม่า อย่าให้ค่าเขมรลาว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ลาวต่างหากที่เป็นของไทย ไทยเสียให้ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเสียให้เวียดนาม เวียดนามเสียให้กับจีน และตอนนี้ก็กำลังจะใช้เงินหยวนแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า พี่น้องไทยจงจำไว้ว่าต่อไปประเทศลาวมีประสบวินาศภัย หรือว่าอุทกภัยอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าภาครัฐ หรือว่าเอกชน ดารา หรือว่าประชาชน ไม่ต้องไปช่วยเหลือประเทศลาวอีกต่อไป เวลาบ้านเราเดือดร้อน ก็ไม่เห็นประเทศลาวมาช่วยเหลืออะไรเลย ไอ้คนที่โพสต์นี่มันคิดไม่ดีกับประเทศไทยมาตลอดเวลา ปิดสะพานเถอะ รัฐบาลไทย สะพานที่ไทยสร้างระเบิดทิ้งเลยดีไหม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเที่ยว เป็นอันดับต้นๆของโลก ติดต่อกันมาหลายปี เจ้าหน้าที่ไทยระดับสูง ก็ยังไม่เคยมีใครกล้าพูดประโยคแบบนี้ ช่างมั่นหน้าแท้เนาะบักพ่อใหญ่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ในเชิงวิชาการพอฟังได้นะ แต่ในเชิงความเห็นส่วนตัวปากเสีย นี่แหละ คือเขาเรียกว่านักวิชาการเก่งแต่ในหนังสือ แต่โง่ในชีวิตจริง พูดเหมือนมีทางเลือก แต่ไม่ดูจุดยืนตัวเองว่าอยู่ตรงไหน 80% ของนักท่องเที่ยวลาวเป็นคนไทย ลาวมีจุดขายอะไร คนอีสานที่ไปก็คือไปเยี่ยมญาติ เขาไม่ได้ไปเที่ยว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เก่งให้ตลอดนะ เดือดร้อนขึ้นมา อย่าให้เห็นว่ามาขอความช่วยเหลือ ท่านเลือกที่จะคิดและปฏิบัติแบบนี้ หายใจลึกๆ นับจากนี้เตรียมรับแรงประทะจากผลกระทบได้เลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ยินดีด้วย ออกลายมาเลย ลาวแสดงความเป็นตัวตนออกมา ไทยก็จัดไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เที่ยวโดยความไม่ปลอดภัย ระแวงอยู่ตลอดเวลา ใครอยากไปก็เชิญ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ก็รอดูว่าถ้าคนไทยไม่ไปสัก 1-2 ปี มันจะเป็นยังไง ส่วนที่ว่าเมื่อก่อนภาคอีสานเป็นของลาว ปัญหาก็คือทำไมถึงเก็บไว้เป็นของตัวเองไม่ได้ล่ะ ถ้ามาอ้างเรื่องสมัยโบราณแบบนี้ได้ มองโกลดีใจตายเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนไทยที่คิดจะไปจำคำของเขาเอาไว้ให้ดีนะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดีใจกับลาวด้วยครับ ต่างคนต่างอยู่ทางใครทางมัน ไทยเที่ยวไทยดีกว่าครับ ไม่ชอบคนไทยก็ไม่ไปครับ และนี่ก็คือความคิดความเห็นเกี่ยวกับประเด็นข้างต้น ที่เราได้นำมาเสนอ ให้รับชมรับฟังกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ขอให้ comment ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ